มาดู choice อื่นๆอีกก็คือ เช่น measles เนี่ยมักจะมาด้วยอาการ 3C เนาะ 3C คือไอ coryza คือมีไข้มีน้ำมูกเนาะแล้วมีเรื่องของ conjunctiva ตาแดงนั่นเอง ส่วนใหญ่เนี่ยอาการเหล่านี้มักจะเกิดในเด็ก 1-4 ปี แล้วก็อายุอีกทีคือ 20-29 ปีเนาะ ติดจากเชื้อพวกพารามิกโซไวรัสนั่นเอง ที่พบได้ตามจมูกและลำคอของผู้ป่วย ติดจากการไอจามหรือได้เชื้อมาทางอากาศเนาะ คือถ้าเป็นตัวหัดโรคหัดเนี่ย measles เนี่ยคือจะมีไข้มา2-4 วัน แล้วก็มีผื่นขึ้น ผื่นจะไม่ได้หายไป เอ้ยไม่ใช่ ไข้ไม่ได้ลงแล้วค่อยมีผื่นขึ้นนะ คือมีไข้แล้วมีผื่นมันลักษณะ maculopapular rash เนาะ blind spot กระจายไปที่หน้าคอแล้วค่อยลงขาแขนนะก็คือเป็นอย่างนี้ ผื่นเป็นลักษณะแบบนี้ซึ่งจะต่างกับตัวส่าไข้เมื่อกี้ roseola infantum เมื่อกี้เนาะลักษณะผื่นก็แตกต่างกัน แล้วเวลาผื่นกระจายจากหน้าส่วนบนลงมาที่แขนขาลงมาที่ตัวเนาะ ร่วมกับที่พบตัวในช่องปากเนี่ยจะพบ Koplik spot คือเป็นกลมกลมๆขาวๆเนี่ยอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เวลารักษาเนี่ยรักษาคือรักษาตามอาการนะให้ยาลดไข้เป็นครั้งคราวร่วมกับการเช็ดตัวเนาะ กระตุ้นให้ดื่มน้ำเนาะหรือน้ำมันน้ำผลไม้ ป้องกันการขาดน้ำเนาะ เราอาจจะให้ยาปฏิชีวนะในเด็กที่มีการติดเชื้อหรือแบคทีเรียซ้ำซ้อน ถ้ามีโรคภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เช่น หูชั้นกลางอักเสบนะ otitis media เนาะแล้วปอดอักเสบหรือว่าสมองอักเสบนั่นเอง